ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Eversoul กันอีกเช่นเคยนะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยอัดคลิปยาวๆนะ ตั้งแต่ ตี 2ตี 3นั้นตั้งแต่คลิปฟลินยันคลิปนี้นะน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์เนี้ยสัปดาห์ที่ทุกคนดูกันเนี่ย เราจะต้องไป ทำงานทำธุระที่ต่างจังหวัดนะไม่ได้อยู่ที่บ้านที่หอที่ห้องนะมันจะต้องห่างคอมพิวเตอร์ไปเป็นสัปดาห์เลย ก็อัดทิ้งไว้3คลิปนะก็จะลงแบบวันเว้นวัน2วันที3วันทีอะไรอย่างเงี้ยนะจนให้มันไป สุดสัปดาห์หน้านะก็จะเป็นคลิปน้องเจดนะเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นตัวอะไรก็มารอติดตามกันนะก็ตอนนี้ก็ A B C D E F G H I J นะเจดนะ ก็ ต้องบอกว่าน้องเจดเนี่ยก็ <laughs> เป็นตัวที่แบบ ตอนมันเกมมันเปิดใหม่ๆอ่ะมันก็มีคนหลงที่จะไปแบบว่าสุ่มกันเยอะนะแบบหมายถึงว่า ใช้เป็นตัวเปิดอ่ะแต่ว่าสำหรับของผมเนี่ยตัวแรกในชีวิตก็คือ พูดง่ายๆตอนแรกอ่ะเกมที่มันเปิดมาใหม่ๆอ่ะตัวแรกของหลายๆคนอ่ะถ้าไม่ใช่เมมฟิสก็เจดนี่แหละนะ บางคนแม่งถึงขั้นเติมเงินแบบเพื่อหาเจดเลยอ่ะคิดดูว่ามันตึงขนาดไหนแต่ว่าณปัจจุบันนี้นะก็คือ เป็นอาหารชั้นดี <laughs> ว่าไม่มีการแบบพัฒนาไม่มีอะไรเลยอ่ะมันเคย revamp สักทีหรือยังวะมันเคยแบบเปลี่ยน skill สักทียังวะ เหมือนไม่เคยนะ เหมือนอย่างน้องนิโคเงี้ยก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบ เขาเรียกอะไรมันก็เปลี่ยนแบบเปลี่ยนโมเดลเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน skill เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะแต่ว่าเจดเนี่ยเหมือนจะไม่เคยถูกเปลี่ยนเลยไหม หรือว่าเคยวะ เอาเป็นว่าเนี่ยแบบขนาดแบบแทบคือจริงๆเนี่ยยังเกรงใจนะยังเอามันไปใส่ในไอ้เนี่ย เอาไปใส่ในโซไอเนี่ย Soul Link เนี่ยไอทำให้มันเลเวลขึ้นเนี่ย ไม่ใส่แล้วเนี่ยไม่ได้ใช้เลยอ่ะเนี่ยอย่างเชอรี่เนี่ยไม่เกรงใจไม่ใส่ด้วย <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะน้องเจดนะไม่รู้จะ test อะไรเลยไม่รู้จะทำอะไรเลยเป็นตัวที่แบบ ไม่มีไอเดียเลยว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรมันสู้ใครเขาไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวลองมาอ่าน skill กันดูจริงมันอาจจะตึงก็ได้ อาจจะมาค้นพบความตึงของเจดก็ได้ ในวันนี้นะโอเคเจดก็จะเป็นเผ่า Human Light นะเป็นสาย INT เป็น caster แล้วก็เป็นแบบโจมตีแบบซิงเกิลนะ แต่ว่า skill อ๋อ skill มันไม่ได้หมู่หรอวะมัน skill เดียววะ ไม่รู้เว้ยดู <laughs> ไอเนี่ยคือแบบขนาด artifact อะมันยังไม่คิดจะ up อะเลเวล1อยู่เลยอะเดี๋ยวไปเริ่มที่ skill main กันเลยนะห่วงทองนะ Golden Loop นะ ก็คือจะทำงาน Accelerate นะก็คือแบบเร่งความเร็วนะของอัญมณีนะคล้ายๆคล้ายๆ stone มณีบนมือของตานอสอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ทำ damage 260% ของ ATK ต่อศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุดนะ แล้วก็มีโอกาส 30% นะที่จะโจมตีเพิ่มเติมนะ ทำ damage เท่ากับ 160% ของ ATK นะเออ ขนาดมึงต้องใช้ chance 30% อ่ะ มึงเพิ่มแค่ 160 ไม่เหมือนแบบอย่างฮารุเมื่อกี้เนี่ยยังแบบถ้าติด Pack Hunter ยังเพิ่ม damage แบบหรือว่าถ้าแบบศัตรูอยู่ตัวเดียวตี double ตี double อะไรเงี้ยนะเออนี่มึงแบบ 30%นี่เยอะไหมก็ไม่เยอะนะเออ โอเคที่เลเวล3โอ้ยขำ <laughs> damage บูลลี่แบบบูลลี่ damage จะเพิ่มเป็น 300%นะ แล้ว damage เพิ่มเติมจะเพิ่มเป็น 180%นะ แล้วก็เพิ่มการรีมูฟบัฟ2%ไอ้สองอย่างให้ใส่ศัตรูนะจริงมันอาจจะไม่ใช่ตัว damage หลักหรือเปล่าวะ มันเป็นตัวแบบตัวป่วนตัวอะไรเงี้ยนะเออก็ไม่รู้เหมือนกันใครใช้อยู่ก็คอมเมนต์กันหน่อยละเออ เราว่ามันไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะว่ามันไม่เก่งใช่ไหมล่ะ เราต้องเคารพใช่ไหมการความคิดของผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะเออเขาต้องมีเหตุผลแหละที่เขาสร้างมันขึ้นมาแบบนี้นะใช่ไหมเขาอาจจะแบบเราอาจจะยังไม่รู้เองว่า มันต้องใช้ยังไงนะเอ้ยกลายเป็นจริงจังเฉย unrefusable offer นะข้อเสนอที่แบบคุณไม่สามารถจะปฏิเสธได้ คือต้องบอกว่าน้องเจดเขาจะเป็นธีมแบบคล้ายๆกับ หอการค้าแม่ค้าเคย ดูแบบว่า พวกแบบนิยายหรือว่าการ์ตูนกำลังภายในอะไรไหมเป็นคุณหนูจากหอการค้าอะไรเงี้ยเออเป็นแบบ คุณหนูใหญ่อะไรเงี้ยนะเออก็ skill นี้ก็จะเป็น skill ข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธได้นะ ก็คือ There's nothing money cannot buy นะ ไม่มีอะไรที่เงินซื้อไม่ได้หรอกเนี่ยทำ damage 120%ของ ATK ใส่ศัตรูนะ ที่มีพลังโจมตี สูงที่สุดแล้วก็ทำให้ติด charm นะ and charm it to attack โอเค แล้วก็จะติด charm นะ ก็คือการติด charm เนี่ยไอศัตรูตัวนั้นเนี่ยมันจะหันไปตี เพื่อนมันเองเป็นเวลา 6 วินาทีนะ สมมติว่าแบบศัตรูที่ damage เยอะที่สุดฝั่งตรงข้ามเนี่ย ก็คือลิสลอตสมมติ แล้วมันติด charm ลิสลอตใช่ไหมแล้วลิสลอตหันไปตีเพื่อนตรงข้ามเอ้ย แรงเหมือนกันนะเออ skill นี้แรงกันนะโหดเหมือนกันนะ โอเคที่เลเวล3เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 160%แล้วก็ additionally skill นี้ไม่สามารถหลบหลีกได้ โอเค ก็คือติดแบบ 100%นะ แบบไม่สามารถลบล้างได้ด้วยหรอมั้งถ้าหมายความแบบเนี้ย ก็คือยังไงต้องโดนแน่ๆ 6 วิ เออ อันนี้แหละ skill ที่ 3 นะ Jewel Bullet นะ ใช้กระสุนอัญมณีรวยเกินอ่ะเออ เอาอัญมณีมาเป็นกระสุนนะ เออ ก็คือจะปา large and sharp นะ ก็คือแบบ ปาอัญมณีที่ใหญ่แล้วก็คมเนี่ย ชิ้นส่วนอัญมณีที่ใหญ่และแหลมคมเนี่ยทำ damage ต่อศัตรู 160% ของ ATK ต่อศัตรูใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้นะ แล้วก็มีโอกาส 30% ที่จะทำ damage เพิ่มเติมเท่ากับ 110% ของ ATK ก็ที่เลเวล 3 นะ ก็ damage เพิ่มขึ้นเป็น 190 damage เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นเป็น 120 แล้วก็ remove 1 buff ต่อจากศัตรูด้วยก็จะประมาณนี้นะ ต่อไป Future Fortune นะ ก็ Fortune ก็ความมั่งคั่งอะไรเงี้ยนะ ก็คือแบบ อนาคตแห่งความมั่งคั่งอะไรเงี้ยนะ ใช้ Strong Luck Effect not only herself หมายถึงว่ายังไงวะ เออ น่าจะใช่แหละ ก็คือใช้โชคลาภอันแข็งแกร่งนะ โดยเอฟเฟกเนี้ย not only herself but also her surrounding ไม่ใช่แค่เพียงตัวเธอแต่ว่า รอบๆตัวเธอด้วยอะไรเงี้ยเหรอ เออ น่าจะใช่นะ แบบ เออ ไม่แบบใช้ luck ใช้โชคอันแข็งแกร่งอ่ะที่ไม่ได้แบบ มีแค่ตัวเธอเท่านั้นอ่ะ แต่แบบเหมือนส่งผลต่อรอบๆตัวเธอด้วยนะ เออ เมื่อเจดอยู่ในสนามนะ เพื่อนๆเราเนี่ยจะได้รับ buff พิเศษที่จะเพิ่ม activation rate of skill additional and her key rate นะ หมายถึงว่ามีโอกาสที่จะ reset skill อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เพิ่มอัตราการใช้การเปิดการใช้ activation rate of skill เออ activation rate of skill นี่คืออะไรวะ คือถ้าเข้าใจไม่ผิดก็คือ skill ก็คือ skill ถูกไหม ก็ activation ก็เปิดการใช้งานทำให้เพิ่มการเปิดการใช้งาน skill ของเพื่อนๆ เออ คิดว่านะมันน่าจะเอามา combo กับอันเนี้ยไอเนี้ยเพิ่ม chance ใช่ไหม30%เนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยแบบเป็นการเพิ่ม chance 20ทำให้มันติดแบบ50 50อะไรอะไรประมาณเนี้ยเนาะเออ น่าจะใช่แหละ แล้วก็เพิ่ม cri rate ให้ตัวเองด้วย 10%เนาะที่เวล3เนี่ยก็คือจะ activation rate เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 30%แล้วก็ cri rate เพิ่มขึ้น 20%โอเค แต่ว่า skill นี้มันดันส่งผลกับเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆมี หรือว่ามันต้องไป combo กับตัวที่แบบ skill เป็นโอกาสวะ แต่ก็ยังไม่เจอตัวอื่นนะตั้งแต่ทำ Eversoul Profile เนี่ยมีไหม ไม่มีนะ มีตัวนี้ตัวเดียวนะ หรือว่าหมายถึงแบบว่ามันมีโอกาสที่จะแบบ skill reset เลย หรือว่าแบบใช้ skill ซ้ำอีกรอบได้เลยให้เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาส 30%อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่รู้แฮะใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ ใครเคยใช้นะ เออ ถ้าไม่งั้นมันอาจจะเป็นตัวอ๋อมีตัวหนึ่งก็คือเอริกะใช่ไหมที่ skill มันจะเป็น chance อย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นโอกาสอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบ exactly อ่ะ เออ น่าจะใช่นะ แล้วเขาก็มาแบบธีมแบบ หอการค้าเหมือนกันนะเหมือนไอ้น้องเอริกะมันเป็นคนขายยา หรืออนาคต จะมีตัวอื่นมาทำให้เจดมันตึงขึ้น จากที่เราสบประมาทไว้ มันก็จะหายไปใช่ไหม โอเค ช่างมันเถอะ <laughs> พูดไปพูดมามันเยอะเฉย โอเค skill ultimate นะ Let the forbidden door open นะ เปิดประตูต้องห้ามออกอะไรเงี้ยนะ Forbidden เนี่ยน่าจะเป็นแบบเหมือนเมืองสาบสูญเมืองต้องห้ามอะไรเงี้ย เป็นสถานที่ต้องห้ามอะไรเงี้ยนะ แบบ Forbidden Land ก็แบบว่าสถานที่ต้องห้ามอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ย ก็คือจะทำงาน shoot a light นะ ก็คือจะทำการยิงแสงที่จะ turn enemy หรือว่าเปลี่ยนศัตรูเนี่ยให้กลายเป็นทองนะ ชีตูนี่คือโซที่รวยที่สุดในเกมนี้นะสามารถยิงลำแสงเปลี่ยนจากศัตรูให้กลายเป็นทองได้นะ เจดจะใช้ Secret Wall นะ หรือว่าแบบ ใช้ห้องนิรภัยลับนะในการสร้าง damage 270% ของ ATK ใส่ศัตรูนะ แล้วก็ทำการ stun พวกมันด้วย 2 วินาทีนะ หลังจากนั้นเนี่ยจะทำการเพิ่ม ATK ให้กับเพื่อนๆ 25% เป็นเวลา 12 วินาที โอเค ที่เลเวล 3 เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 320% แล้วก็ ATK จะเพิ่มขึ้น 35% แล้วก็ Stun Duration เนี่ย จะเพิ่มจาก 2 วิเป็น 3 วินาที ไปเดี๋ยวเราไปดู Artifact กันเลย Golden Breeze นะ ก็คือจะทำการเพิ่มเอฟเฟกของ For Future Fortune นะ ที่จะทำการเพิ่ม ATK 5% แล้วก็เพิ่ม Additional Skill Activation Rate เนี่ย 15% โอเค แล้วก็ทำการ Recovery Mana นะ สำหรับ skill Jewel Bullet โดยการเพิ่ม 1,000% เลย โอเค ก็นี่ไง นะ สมมติว่าติด Artifact ด้วยใช่ไหม อันเนี้ยปกติมีโอกาส 30 เพิ่มนี้อีก 30 60 แล้วก็ Artifact อีก 15 75 แล้ว โอ้ยมันแทบจะ ได้ตลอดหรอมั้ง 75 มันก็โอกาสเยอะอยู่นะเนี่ยทีเนี้ยใช่ไหม ที่ทองบวกนะก็ ATK จะเพิ่มขึ้น 12.5% เมื่อใช้ Golden Loop เนี่ยมี 30% ที่จะเพิ่ม 180% ของ ATK นะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับน้องเจดนะ เดี๋ยวเราไปดูใน Battle Sim กันสักหน่อยเพราะว่าตัวมันแค่ม่วงนะไม่เคยทำเป็นตัวสีชมพูแล้วไปดูหน้าตา ของ skill สักหน่อยนะ ว่าแบบห้องนิรภัยจะเป็นยังไงนะ ยิงศัตรูเป็นทองได้ด้วยนะ โอเค อันนี้ก็ยิงปิ้วๆไปนี่แบบ skill ของเท่ของเท่นี่เปิดห้องแล้วนะ เปิดห้องนิรภัยนะ แล้วก็ยิงศัตรู ให้เป็นทองนะ โอ้โห พริ้งนี่ศัตรูกลายเป็นทองนะ เรียกได้ว่าเป็นโซที่รวยที่สุด
오 늘도 흑 자로군요.
ใน เอเวอร์โซแน่นอน เพราะว่ารวยเกินนะ ยิงศัตรูให้เป็นทองได้ด้วย
네.
ได้ชื่อคอนเทนต์ละ โซที่รวยที่สุดในเอเวอร์โซโอเคครับสำหรับน้องเจดก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเจลลี่แล้วก็ดูคลิปกันจนจบด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ bye bye ครับโอ้ยเจ็บคอ